สวัสดีครับพบกับรายการ เอส เทเรีย นะครับผม วันนี้พบกับผม ดี เจ Forfeit Fucking f o r ในเกม เกรียนเทพอัตโนมัตินะครับ ถุยนะ จี ที เอ ภาค San Andreas แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัว skin ของผมไม่ใช่ออนไลน์นะ แคกมาเล่น ครับ วันนี้ก็จะมาเล่นนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ โอ้โห อนาถอนาถแบบเนี้ย ผมตั้งชื่อให้มันว่า พิงเฮดแล้วกันนะพิงเฮดมิสเตอร์พิงเฮดสวัสดีครับ นะพิงเฮดแนะนำหน่อย สวัสดีครับผมคือพิงเฮดเฮ้ยทำไมเสียงมันพิซิวเลยวะ เนี่ยผมเป็นเอ่อส่วนนี้ก็เป็นรถคู่ใจของผมทั้งสองครับ อันนี้ก็ อันนี้ Dark Vader นะครับ บูไรเดอร์นั่นแหละ ส่วนเจ้านี่ก็คือ นะฮะ Killer Warrior ครับ Buffalo ไอ้ควายนะครับ นะครับ สุดยอด นะครับ เป็นรถเชิงแนว drift นะครับนะเอาไป สวัสดีคุณตำรวจ นะครับ ผมเป็นเอ่อ พ่อของผมมีชื่อว่าไรเดน ผมสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อคือการที่เป็นตุ๊ด ถุยใช่ไหมเนี่ย เอาใหม่ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าผมเล่น จี ที เอ นี้เกิดอาการแบบอยากเล่นภาค จี ที เอ V ขึ้นมานะครับ แต่พอดีคอมผมมันน่าจะรับไม่ไหว ก็เลยมา เล่นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ โจโจ บีบแต่ด้วยนะ จะออกไปแตะขอบฟ้า โอ้โห เฮ้ย รถเรายับแล้วว่ะ ไม่เป็นไร ยังยังในไหนๆก็ยับก็ปล่อยให้มันยับไป ทำลายปาร์ตี้ซะ โอ้โหโห เวรกรรม คิว Buffalo Warrior เรา A S N A E B มีแต่สูตร มีแต่สูตร A S N A E B โอเค ลุยครับ เอาเข้าไป ไฟดงไฟแดงไม่ต้องเข้าครับผม ฝ่าให้หมดอะ โอ้ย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  จะระเบิดแล้วไง รถเรานี่ซื้อมาคุ้มจริงๆ เหมาะไปขโมยมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย บัฟฟาโล บัฟฟาโลสมชื่อเนี่ย ใครขับบัฟฟาโล บัฟฟาโลเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ดีๆดิ เฮ้ย โอ้ยชนต้นไม้ล้มโคตร double โหด ผู้ชนคนลอยด้วยนะ เฮ้ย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  จะระเบิดแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน เฮ้ย กลับบ้าน ชนอีกสองสามครั้งตายแน่ๆ โอ้โห ดิจิตอลไม่เพ่ โอ้โห ดูโอ้ดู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  ได้เวลาเอา Blue Warrior ออกโรงแล้วครับท่านผู้ชม ต้องรีบกลับครับผม อุ้ยไปทันแล้วไง โอ้โห กระโดดทันก่อนครับ แท็กซี่มึงโง่มาก บึ้ม กำ บัฟฟาโลกูหายแล้วไง ระบายหน่อย ระบายหน่อยดิ นี่ไอ้สัส นี่ครับ มีอะไรก็มาเนี่ยครับ โอ้โห เฮ้ย ดาบซามูไรฟันต้นหักได้ เฮ้ยเฮ้ย มานี่ก่อน มาไม่มาลูก ไม่ยอมใช่ไหม อืม A S N A E B กลัวทำไม A S N A E B เออ จบ สูตรมีเยอะ ไม่ต้อง อ้าว เอามอไซค์มา ดักรอรถดีกว่าครับ โอ้โห ดูมัน เอา เอา เอาเข้าไป กูยิงปืนทีเดียว ยิงปืนทีเดียวแม่ง Headshot A S N A E B กลัวอะไรครับ นี่ อย่างนี้มันต้อง ปืนคู่นะครับผมเนี่ย เอ เค มาหมดครับ ลูกซองแฝดก็มีครับ ยี่สิบนัด ตอนนี้ใช้ลูกซองนี้ไปก่อนก็ได้ ดับเบิล ดับเบิล ดับเบิลเฟี้ยวเลยขนาดนี้ ไปดักครับ ไปดัก โยนไปไหม บึ้มดิเฮ้ย เอา เอา มันระเบิดวะเนี่ย เอากำ มีงี้ด้วยเหรอ อ้าว กำ โดนเอง A S N A E B จบ กลัวอะไรกันนะกันนะ กลัวอะไรกันนะกันนะ เสือกวิ่งเอง นะครับผมมีอาวุธนี่ชักดาบ ชักดาบ อย่าวดียาย อึ๊บ อึ๊บ ระบายอารมณ์ครับ นี่เป็นสถานที่ฝึกครับผม โอ้โห โคตรโดดโหด ฟันตำรวจเล่นดีไหม เอาเปล่า ไฟเปล่า ชักดาบ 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 ไม่โดนสักคน ไปไหน A S N A E B จบกลัวอะไร หมู ชักดาบใส่แก๊งชักดาบ ชา เฮ้ยรถคันนี้สวยเว้ย ตรงไหนวะ ทำให้รถมีรอยบากนี่ไปชนมาจากไหนประตูมิติใช่ไหม รถสวยเลยเนี่ยน้อง มาดิอยากตายตามเพื่อนใช่ไหมไอ้อ้วน โถ่ไอ้ป๊อต โด ผมบอกแล้วครับไรเดน มีปืนนะไอ้สัตว์ หรือจะไฟโอ้โหเฮ้ยรถจิ๊บเว้ยเฮ้ยเฮ้ยรถจิ๊บ โอ้น้อยจะมีมากกว่านี้ โธ่เอ๋ย <laughs> อีฟันรถเล่น เก้โคตรเรเซ โคตรเรสเต ตัสเตเนชิสมัสไนต์ โอเคเนสเตเนเซไดตา ฮะ เมื่อตอนนั้น ผมได้ทำกระทำผิดอย่างรุนแรง พอเล่นปัญญาอ่อนมาก ที่ระบายอาการ มาสิ มา มาหมั่นไส้ หัวขาดยกล้างมีอะไรจะมาไฟกับไรเดนเหรอ อืม ผู้ พระเอกต้องเดิน ให้เหมือนอันนี้ครับ แน่พระเอกจริงๆ เลี้ยงส่งด้วยโมโนทอปไหม นี่กระโจน เอ เอส เอ็น เอ อี บี เนี่ยเทพเจ้าสูตรไว้เฮ้ย ซามูไรเซนไต เอาละครับ เอาไง บังคับ ข้ามีนามว่าพิงแฮท เอ้ย พิงแฮดิ เฮ้ย หลบหลบหลบ เอาไอ้บ้า บูม บิงไปดะบูม ตูม เหตุการณ์หายนะนี้เป็นเพราะเรื่องเหตุใดกัน เป็นเพราะผมเองนะครับ อืม เฮ้ยจ้ะ อื้อหือ เหม็นเปรี้ยวเลย ฮู้ เหตุการณ์นี้ ผมเองเป็นคนสร้างขึ้นเอง เดี๋ยวผมได้รถคันนี้มาใหม่แล้ว ได้เลิกที่เราจะมาผจญภัยกันบ้านใหม่ผมซะแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เบิร์นล้อล้อ ลุยเลยพักพวก เอาใหม่